น้อมบังคมสมเด็จพระราชินีนาถ เหล่าข้าบาทถวายพระพรประวรศรี วโรกาส 82 พรรษา มหาราชินี สดุดีร่วมแซ่ซ้องพระแม่ไทย พระทรงงานเพื่อทวยราชปราดทุกเข็น พระทรงเป็นมิ่งกษัตริย์นิรัติสัย พระธรรมรงค์ทรงคุณค่าศิลปาชีพไทย ราชสุขใจใต้ร่มพระบารมี ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีล้น ทรงพระชนยิ่งยืนนานสรานศรี เป็นมิ่งขวัญสถิตคู่พระภูมิ ราชสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าดร.ประยงแก่นลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราช